มาดูรถคันนี้หน่อยนะครับ มันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะ เนี่ยกลิ่นอยู่ในรถเนี่ยกลิ่นทะแม่งทะแม่งแปลกๆ มาดูกันว่ามีกลิ่นอะไร นี่ฮะ นี่ครับ ดีเลย์มันไม่เร็วอ่ะพี่ มันไม่ซิ่งเอาซะเลยพี่ครับ ดูครับ นี่ฮะ นี่นะ เปิดไฟผ่าหมากนะ นี่ครับ มันมีกลิ่นแปลกๆนะครับ ดีเลย์มันไม่เร็วไม่ไวเอาซะเลยไม่ซิ่งนะฮะ เราจะมาเปลี่ยนกลิ่นกันใหม่นะ รู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ work เท่าไหร่นะครับนะ มาดูกันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมมาดูกันว่ากลิ่นทะเม่งทะเม่งเมื่อกี้มันยังยังอยู่หรือเปล่า มาดูกัน เช็ค นี่โอ้โห รัวยับรัวยับนะครับไวตาแตกนะฮะ นะฮะ เมื่อกี้กลิ่นทะเม่งทะเม่งว่าดีเลย์มันช้านะครับ ตอนนี้กลิ่นมันหายไปแล้วนะ นี่ มาดูไฟผ่าหมากกันบ้าง ตึก นี่ครับโอ้โห
Wow.
รัวยับรัวยับเนี่ยไฟเลี้ยวฮะรัวยับรัวยับนะฮะสับไฟตาแตกนะครับ สามารถปรับความเร็วได้นะ นี่ เปิดก่อนนี่ หมุนตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ สามารถปรับช้าปรับไวได้นะครับ ช้าหนืดได้ขนาดนี้เลยนะนี่ ปรับไวขึ้นมาได้ครับ นี่ฮะโอ้โหรัวยับนะครับไวติดมือแน่นอนนะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับจัดให้แบบจบๆนะครับกลิ่นหายเหม็นแล้วนะ <laughs> ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบจบๆนะครับจบที่นี่ที่เดียวนะครับร้านสิริรุ่งเจริญการช่างนะครับช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับจัดให้แบบจบๆครบวงจรสุด นี่ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะนี่ <laughs> จัดให้พี่เข้าไปจบๆนะครับใส่ดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งนะครับเมื่อกี้มันมีกลิ่นตุๆนะแต่ว่าตอนนี้นะกลิ่นหอมแน่นอนนะฮะ ขอบคุณมากครับ โอ้รัวยับรัวยับนะฮะ <laughs> ถูกใจพี่เขาแหละสุด